สวัสดีคนที่เข้ามาแล้วนะคะ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยว กันนะคะ จะไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามให้กับคุณแม่นะคะ วันนี้มาเจอกันกับพี่กันค่ะ โอเค สวัสดี 336 ท่านนะคะ มาตอบคำถามเลย เดี๋ยวจะขอเลือกตอบคำถามที่เกี่ยวกับ นมสต๊อกก่อนเลยละกันนะคะ เพราะไหนๆก็พูดถึงเรื่องนมสต๊อกแล้วนะ นมสต๊อกที่ใส่ในตู้เย็นนะคะ เอาออกมาอยู่ข้างนอกได้กี่ชั่วโมงนะคะ ถ้าอุณหภูมิมากกว่า 25 องศาเนี่ยให้แค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ถ้าน้อยกว่า 25 องศาเนี่ยได้ 4 ชั่วโมงค่ะ บางตำราก็ให้ถึง 2 ชั่วโมง จริงๆแล้ว พี่กันไม่คือถ้า 2 ชั่วโมงนี่คือสุดไง ในอุณหภูมิปกติอะคือสุดแล้ว พี่ว่าเอาแค่ชั่วโมงเดียวพอ ไม่ควรทิ้งนมไว้ข้างนอก เพราะว่าบ้านเราประเทศไทยเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอากาศมันจะร้อนอบอ้าวอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าไปบอกว่า 2 ชั่วโมงปุ๊บ เดี๋ยวเผื่อว่าอากาศวันนั้นร้อนนมเกิดเสียขึ้นมาอีกนะคะ ปั๊มนมใส่ถุง 8 ออนนะคะ ละลายแล้วเทใส่ขวด 4 ออน เหลือ 4 ออนนะคะ ใส่ตู้เย็นช่องธรรมดาได้ไหม ได้ และกินภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ น้องถ่ายสีเขียวเป็นอะไรไหม <coughs> น้องถ่ายสีเขียวดูก่อนนะกินนมอะไรจ้า ถ้านมผงถ่ายสีเขียวไม่เหลว ก็เกิดจากสีนมผงได้นะคะ เพราะว่านมผงจะออกเขียวๆขี้ม้าเทาดำดำนะคะ ถ้ากินนมแม่นะคะ ก็เกิดจากอาหารที่คุณแม่กิน ก็เอาอย่างนี้ถ้าลูกถ่ายเขียวไม่ได้เป็นน้ำนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ระหว่างวันกรวยปั๊มนมปั๊มเสร็จใส่ตู้เย็นแล้วรอปั๊มนำออกมาใช้ทำแบบนี้ได้ไหม ถ้าล้างนึ่งอบทุกวัน ไม่แนะนำนะคะ ตัว CDC เนี่ยเป็นองค์กรที่เรื่องของการป้องกันการติดเชื้อเนาะ แนะนำว่าให้เราเนี่ยนึ่งทุกครั้งนะคะ หลังจากที่เราปั๊มเสร็จล้างและนึ่งทุกครั้ง วันก่อนพี่กันทำไลฟ์นะคะ แนะนำถุงนึ่ง ขวดปั๊มนมนะคะ ซึ่งตกครั้งหนึ่งเนี่ยต่อถุงเนาะ ถุงหนึ่งเราใช้ได้ 20 ครั้งเนี่ย มันตกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ ประมาณ 2-3 บาท พี่ว่าไม่แพงคุ้มนะคะ ยิ่งถ้าเราอาจจะซื้อช่วงโปรของเขาอะไรเงี้ยมันก็ยิ่งถูกลงนะคะ คุณแม่ลองไปดูได้ไลฟ์สดวันนั้นที่พี่แกนแนะนำนะคะ ควรล้างและนึ่งทุกครั้งโดยเฉพาะที่น้องเนี่ย แรกเกิดถึง 6 เดือนยังคงแนะนำเน้นๆเลยแหละจริงๆนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่เขายังเล็กลำไส้ก็ยังไม่แข็งแรง เนาะ ขอบคุณมากมีคุณแม่มาช่วยตอบคำถามนะคะ อยากเปลี่ยนนมผงยี่ห้อหนึ่งเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ เปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนได้เลยปกติและสังเกตว่าลูกกินแล้วถูกไหมกินแล้วไม่มีอึเป็นลูกกระสุนนะคะกินแล้วน้ำหนักขึ้นดีไหมนะคะไม่มีอาเจียนหลังกินนมอะไรอย่างนี้นะคะ แม่ชาชาบอกว่ากินนมแม่เนาะแล้วก็ล้วนกินสต๊อกบ้างบางคนจะถามว่าแล้วหนูจะให้กินนมสดหรือนมสต๊อกดีนะคะสวัสดี350ท่านนะคะคืออย่างนี้บอกก่อนว่า จริงๆแล้วนมที่มีคุณค่าสูงสุดคือนมสด นมสดคือนมที่เพิ่งออกจากเต้าในนี้คุณแม่ที่ลูกกินเต้าด้วยเมื่อกลับจากทำงานลูกก็จะได้นมสดจากเต้าถูกไหมคะและเผอิญว่าคุณแม่เป็นคนนมเยอะกรณีคุณแม่เป็นคนน้ำนมเยอะมีสต๊อกเหลือเฟือ 200-300 ถุงแบบนี้ พี่ก็แนะนำว่าถ้าให้กินก็ให้กินทั้งนมสดและนมสต๊อกนะคะแต่ว่า กินนมสดได้มากหน่อยแต่ให้กินสต๊อกบ้างเพื่อให้ชินกับกลิ่นนมสต๊อกส่วนใหญ่นมสต๊อกเนี่ยมันจะมีกลิ่นหืนเนาะ บางทีลูกไม่กินเนาะเราก็เลยต้องฝึกให้กินบ้างเพื่อที่ว่าเดี๋ยวพอแม่หยุดปั๊มนมหรือลดรอบปั๊มหรือช่วงที่แม่น้ำนมหดเนี่ยลูกจะได้ยังยอมกินนมสต๊อกที่คุณแม่เก็บไว้นะคะที่ให้กินนมสดเยอะเพราะว่าคุณแม่ มีเป็นแม่น้ำนมเยอะคุณแม่ก็ไม่ค่อยต้องกังวลว่านมสดจะไม่พอถูกไหมคะกรณีเป็นแม่ที่ น้ำนมน้อยแบบอาจจะพอดีพอดีอะค่ะ กินสมมติว่าปั๊มได้วันละ24ออนนะคะ อันนี้ไม่รวมกินเต้านะยังกินเต้าสมมติว่าปั๊มได้กลับมาจากที่งานนะคะ พอมีสต็อกเหลือแช่อย่างเงี้ยแต่ไม่เยอะพี่กัลก็แนะนำว่าให้เน้นว่าให้กินนมสต๊อกนะคะ เยอะนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าแม่ทุกท่านนะคะเมื่อกลับไปทำงานนะคะมักมีโอกาสมากเลยที่จะน้ำนมหด บางคนจะตกใจเลยนะหายไปครึ่งนึงเลยเพราะว่าอย่างสาเหตุที่น้ำนมหดนะคะ1คือคุณแม่อาจจะตกรอบปั๊ม2คือคุณแม่ไม่มีเวลาปั๊มแบบเกลี้ยงเต้าเหมือนเดิม3คือความเครียดที่สะสมจากการทำงานถึงแม้คุณแม่จะบอกว่าเฮ้ยไม่เครียดอ่ะหนูไม่เครียดแต่จริงๆแล้วพี่เชื่อว่ามันเป็นความเครียดที่สะสมอะค่ะ4คือความคิดถึงลูกค่ะเวลาที่คิดถึงลูกเนี่ยเราจะแบบ เหมือนกังวลนะคะเราก็จะน้ำนมหดน้ำนมหายได้นะคะดังนั้นก็เลยต้องให้ถ้าแม่น้ำนมไม่ค่อยเยอะเนี่ยก็อาจจะกินนมสต๊อกมากกว่านมสด นะคะ เมื่อวานน้องไปฉีด <coughs> วัคซีน2เดือนมาค่ะมีอาการขาบวมมีไข้เล็กน้อยต้องทำไงคะถึงจะหาย เด็กที่ไปฉีดวัคซีนนะคะใน24ชั่วโมงแรกหลังจากฉีดนะคะเราอาจจะใช้การประคบเย็นช่วยบรรเทาปวด หลัง24ชั่วโมงให้แม่ใช้ประคบร้อนหรือประคบอุ่นนะคะประคบอุ่นๆนะมาประคบ ได้ที่รอยที่บวมจะช่วยลดปวดแล้วก็ลดบวมนะคะมีไข้เช็ดตัวลดไข้แล้วก็กินยาพาราหรือว่ายาลดไข้ที่คุณหมอให้มานะคะ ลูก4 เดือนยังไม่คว่ำเลยปกติไหมนะคะ ก็ได้ถึง5 เดือน แต่เราต้องกระตุ้น ทุกพัฒนาการของลูกพี่กัลบอกเลย ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูด้วยนะ เราต้องคอยกระตุ้นเขาอะค่ะ ให้ทำนู่นทำนี่นะคะ เขาจะได้เรียนรู้ มือก็ต้องเอามาจับของ เมื่อวานพี่กัลไลฟ์เนาะ มือก็ต้องให้น้องเขาได้สัมผัสได้จับของนะคะ หยิบของชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะคะ อันนี้นะคะ คลอดน้องได้4 เดือนแล้วนะคะ คลอดธรรมชาติ อยากออกกำลังกายสามารถเล่นฮูลาฮูปได้แล้วหรือยัง ฮูลาฮูปนะคะ มันโดนบริเวณมดลูกค่อนข้างแรงอะ พี่ว่านะ คือมันก็ไม่มีใครยืนยันได้แน่ชัดนะ ว่าจะต้องเล่นได้เมื่อไหร่ เอาเป็นว่าพอจริงๆแล้วเนี่ย 6 เดือนเนี่ย มดลูกเราเริ่มกลับสู่สภาพนะคะ ก็หลัง 6 เดือนดีกว่านะคะ นมแช่แข็งละลายแล้ว แต่ยังเย็นอยู่ เอามาแช่ฟรีซได้ไหมคะ ไม่แนะนำมันจะหืนมากนะคะ ถ้าเอาลงมาละลายแล้วเราต้องใช้หมดภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ นับไป 24 ชั่วโมงนะ ส่วนนมเวลาที่เราขนส่งนะคะ เวลาที่ขนส่งไปต่างจังหวัด สมมุติว่าขนส่งไปถึง จังหวัด101ปุ๊บ เปิดมา กล่องโฟมนะคะ แล้วนมอ่ะ มันมีบางถุงนะคะ ที่ยังพอมันยังแข็งนะคะ อย่างเงี้ยก็คือเอาไปแช่ช่องแข็งได้ แต่ถ้าบางถุงที่ละลายเยอะ เราต้องเอามาให้ลูกกินให้หมดภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ สวัสดีคุณแม่จากนอร์เวย์นะคะ กำลังให้นมลูกอยู่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เพิ่งตื่นเนาะ เวลาช่วงนี้เนาะ วันนี้ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ติดตามพี่กัลนมแม่ด้วยนะคะ ทั้งทางเพจและทาง YouTube ค่ะ สวัสดีค่ะ